สวัสดีนะครับคลิปนี้นะฮะก็จะมาสอนวิธีลบลายน้ำนะครับด้วยโปรแกรมตัดต่อตัวนี้นะครับ ง่ายมากนะทุกคนนะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะฮะให้เราเข้ามาที่ตัวโปรแกรมนะครับ แล้วเราก็เลือกวิดีโอปกติเลยนะทุกคนนะ ครับ เลือกใหม่นะฮะเลือกวิดีโอที่เราจะเอาลงนะครับ เป็นตัวนี้แล้วกัน แล้วกดเครื่องหมายถูกนะครับ เดี๋ยวเราเลือกนะครับ ให้มันเป็น แนวตั้งนะครับ ขนาดที่9:16นะครับสำหรับ ลงคลิปสั้นนะครับ กดเครื่องหมายถูกนะครับ ให้สังเกตเห็นไหมฮะมันจะมีนี่ฮะกากบาทนะครับ ให้เรากดกากบาทครั้งหนึ่ง ไหนติดนี่นะฮะลบฟรีนะครับ เราก็รอสักครู่นะฮะทุกคน
ซื้อได้ที่ Lazada มีบริการติดตั้งถึงบ้าน
จากนั้นเนี่ยมันจะมีโฆษณาเข้านะครับ
แถมมีส่วนลด
ให้เราดูให้จบนะครับทุกคน
80% และอื่นๆเพียบติดตั้งให้ถึงที่เชิญรับช็อปเลยที่ Lazada
หรืออีกจุดหนึ่งให้เราดูกากบาทถ้ามีกากบาทให้เรากดออกได้เลยนะฮะ เห็นไหมฮะตอนนี้เนี่ยลายน้ำมันจะหายไปแล้วนะครับ พอลายน้ำหายไปแล้วเรากดบันทึกได้เลยนะครับ กดบันทึกเราก็เลือกขนาดเฟรมเลือกความละเอียดนะฮะได้เลยนะฮะแล้วกดบันทึกนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะทุกคนนะฮะ
ซื้อได้ที่ Lazada มีบริการติดตั้งถึงบ้าน
เดี๋ยวโฆษณาตัวนี้จบนะครับก็
แถมมีส่วนลด มีเพิ่มอีกไหมครับ
มันก็จะ บันทึกให้เราอัตโนมัตินะครับ
ส่วนลดสูงสุด 80% และอื่นๆเพียบ
กดกากบาทออกได้เลยนะครับ คือบางโฆษณาเนี่ย เราไม่สามารถกดกากบาทได้นะทุกคนเราเหมือนเขาบังคับให้เราต้องดูให้จบนะครับ เหมือนมันเป็นเงื่อนไขนะฮะโอเคนะครับ เนี่ยนะครับก็ ให้มันขึ้นเครื่องหมายถูกอย่างนี้นะทุกคนนะก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะฮะ